วันนี้ ยาวไปครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการถ่ายMV เพลงแล้วนะครับ ผม ถ่ายสิ่งไปเป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับ ยังไม่พักกองกันเลย สุดยอดเลยครับทีมงานนะครับ ถ่ายกันยาวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องพักกันเลย มืออาชีพมากๆ นี่ นะครับ ครับ
อ่ะพร้อมไหม เดี๋ยวรถคันนั้นรถใครวะเดี๋ยวให้ ได้เดี๋ยวผม อ่ะไปยัง มา action
โอ้ยคำนางหัวใจห่างบ่ดอกคำนางเจ้าบ่เพียมเป็นสาวสุขสวยเจ้าผู้ด้วยคนโตมีแต่ว่าเจ้าของกันหาเดี๋ยวเบิ่งแก้มเบิ่งแก้มท้าเฮาเบิ่งแก้มกันไว้ความใจติดตาสูนตาบายติดตาสูนตาบายปัดสะโถ ผู้สาวเมียลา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  ไปใส่น้องอีลาหลงหักเมียเขา ลาลา ป๋าสาวผัวของเจ้า แล้วมาเอากับไอเพียแอลไอดีคักแท้ โชว์เลยนะเพื่อนหนึ่งเบื้อง เฮ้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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฮ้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 เมียเขาเอ้ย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  วันตอนเนี้ย ยาวต่อเขายาวต่อเพื่อนยาวต่อ เอ้ยยาวไปเขายาวต่อเพื่อนเฮ้ยเอาโอ้ยทำนะ หัวใจว่างบ่นอนคำนางเจ้าบ่ยำเป็น
ไวเลสอีกเห็นไหมไวเลสติดแต่ไวเลส
ใจว่างบ่นอนคำนางเจ้าบ่ยำเป็นสาวสวยเจ้าผู้ร้อยหุ่นโตสาวสิไปใส่เนาะผู้สาวเมียเขา หลงหักเมีย สาว ป้าสาวผัวของเจ้าน่ะมาเอาอ้ายเดียแอวอ้ายดีดีโชว์เนี่ยเพื่อน อุ้ย สอนเด้ อย่ามาอย่ามาเฮ้ยเฮ้ยผู้สาวผู้สาว ผู้สาวเมียเขาเอ้ยผู้สาวเมียเขาเอ้ยมาหักเด้อผู้สาวเมียเขา
โอเค cut เอามารับหน้ามันนิดนึงครับ เดี๋ยวเอาแค่มอไซค์ให้นางเอกอยู่ในร่มก่อนนางเอกอยู่ในร่มเอามอไซค์มา
เอาใครกันพี่
ได้เลยไอ้ป้องตางอนได้เลยมองมาทางพี่ได้เลยครับเดี๋ยวดูให้มีเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยเห็นมาไกลๆแล้วมาไกลๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วอุ้ยเราต้องรอนั่งรอหน่อยดีกว่าเฮ้ยนั่งรอหน่อยดีกว่า Cut หนูครับหนูพี่ขอบิดหน้าแต่นี้นิดนึงมันหนีกล้อง บิดตัวบิดตัวตัวด้วยตัวบิดมานี้ บิดแบบนี้ประมาณนี้โอเคมันจะได้ไม่หนีกล้องโอเคนะสวยนะแล้วหนูมองมาทีนี้มองมาทางต้นมะขามมองมาเลยขออีกทีนะ พร้อม action นั่งรออยู่นานแล้วจะเงื้อมองได้เลยถ้าป้องมือซ้ายนะเดี๋ยวมือขวามันบังหน้า เอ้ยมาหรือยังมองสายซ้ายขวาได้อุ้ยมองเสีย โอ้ตายแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วเราต้องนั่งมีจริตรักษาจริตไปสักนิดนึงเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอยากเจอไปเลยไปเลย โอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ วันโชว์หน่อย สวัสดีครับ เราไปต่อกันนะ โอ้ยอุ้มเราได้ยังไงอ่ะโอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะอุ้ยเขินอ่ะอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยทำได้ยังไงอ่ะผัวอยู่ไหนไอ้เหี้ยผัวแม่งผูกคอตายเลยอย่างเงี้ยมึงผัวผูกคอตาย จับมือโอบเอวเลยนะจับมือโอบเอวเลยนะ โอบเอว ผัวเห็นผัวมึงกลับไปผัวมึง ไปเลยไปถนนเลยรถใครจอดขวางอยู่อีกตายแล้วไปเลยขับหลุดเฟรมไปเลยโอ้โหซบไปเลย บุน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 เดี๋ยวไอ้สาวคนนั้นคือแล้วขับผ่านสาม ครับโอเคขอขับผ่านสามคนนั้นหน่อยไปสร้างเฟรม action สุดท้ายโอ้โหตายแล้วมึงได้ยังไงอ่ะโอ้โหเขินมาเลย ทำไมไม่เขินหันหน้ามาทางนี้เราเขินหันหน้าหนีกล้องตรงนี้เลย โอ้โหโอ้ไปซิวมาซิวมาซิวตามมาเลย เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะครับผมจะพาไปเที่ยว ขี่รถเล่น เอาให้มั่นก่อนจอดรถให้มั่นก่อนแล้วถึงเข้าแอคจับมืออ่ะ เดี๋ยวจะลืมมือนะแล้วขึ้นหน้าเลยนะจะเอาหน้าของลำไยพี่ลำยอง action ต่อเลยครับ เอาหน้าพี่นกนะ โอ้โห ผู้ชายอย่างผู้ชายแล้วดีดีกว่าเหลือเฟือเยอะเลยโอ้โห แล้วได้ผัวคนนี้คงเลยสุดยอดเลย ไป โอ้ยซบหน่อยซบหน่อยซบหน่อยสิคะซบหน่อยเฮ้ยเหลือเฟือกูจะกลับไปกู ใช่ไหมโอ้ใช่ด้วยมาแล้วมาแล้วนั่งลงผู้กองอ่ะผู้กองสตาร์ทรถไป ช่วยสวยยังสวยแล้วสวยแล้วหนุ่มทะลักหนุ่ม ไป โอ้ยทำไมอะทำไมอุ้มเราอย่างนี้ตกใจหมดเลยอะตัวเองโอ้ยเขินโอ้ยตายตายตายไปเถียงนาน้อยกันเถอะ อย่าลืมนะจับเขากอดเรานะอย่าลืม โฟกัสดีๆแดดแดดแดดแรงมากครับแป๊บนึงเอาซิ้วตามมาเอาซิ้วตามมา อย่าลืมนะพระเอกหันมองนิดนึงแล้วก็จับหันมองจับอย่าลืมรับอารมณ์มาด้วยนะพร้อมไหม ลงที่มือลงที่มือก่อนป้องลงที่มือพร้อมนะจับ จับ จับมือกอดเอว ขึ้นหน้าโอ้ยคือโอ้ย แอบซบนิดนึง